แล้วละบ่เนี่ยปาดโธ่คิวจะได้มาคืออีปิงแต่
เอาเจมิ่งเนาะ
บ่เจ๊พิง
เจมิ่งสัมบัลลุ่ม
แม่ล่าฝากค่าขนมมาให้จ้า
ขอบคุณครั
ทีมตลก
บ
นะคะแม่ปวงรับก่อนเพื่อนเลยจากแม่ล่านะครับ สายชนเอาอวยมาก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ
สายชนจากแม่ล่าเหมือนกัน 200 คะแนน
ที่บ่ได้มาไล่ใส่เวลามืออื่น
จ้า
เดี๋ยวขอบคุณค่ะ
เพิ่นให้กำลังใจทีมตลกเฮา
ขอบคุณแม่ล่าด้วยนะคะ
ถาปุกลุกกับไอเอ็ดดี้มาน้ำกลเนาะ
ได้เวลา
กำลังมาตอนนี้กำลังแต่งหน้าแต่งตาสีทายปดกระเตอร์เด้อแม่เด้อขอบพระคุณครับแม่ครับไปนำหาเสียออกก่อนสายชนกับแม่ปวงได้แล้วไปหาเสียออกก่อนบาดจากแม่ล่านะครับ เอาลูกสาวข่อยมางามแต่บ่นี่ผู้ใดล่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ น้องนุ่นเนยค่ะ
เอาน้องเนิร์ดป้าดแต่งแล้วมาคือผู้งามคักแท้อีหละ นี่ปีนี้ออร่าจับขนาดเลยน้อง เนิร์ด นะครับนี่ไปใส่นี่
ก็ไหนอยู่พุ่น
โอ้ ออร่าจับบ่พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อผู้ใดอยากให้กำลังใจทักมาได้ทักมาได้กำลังใจมืออื่นไล่สดนะครับกำลังใจมาไล่ได้นะครับ
โอเคครับ นี้ ดีไซน์ พาโก้ผ้ายืดนะครับผ้านำเข้าจากเกาหลีนะครับ ตัวนี้นี่นะครับเนื้อผ้า
ฮาโทนางฟ้านางฟ้า ผู้ใดอีกบัดนี่อันนี้ใครเนี่ย
บ่รู้คือกันค่ะจักไผ
โอ้ยน้องเพลงออร่าจับเหมือนกันนะน้องเพลงในออร่าจับเหมือนกันชุดแดงด้วยผู้น่ะปาดน้องเพลงสวัสดีค่ะกำลังใจน้องเพลงได้นะครับ
นะคะ
โอเค มาทางนี้อันนี้ใครเนี่ยใครเนี่ย
น้องเนเน่ค่ะ
อ๋อน้องเนเน่น้องเนเน่ก็ชุดเดียวกันกับพี่พี่หรือน้องนะเนอเนิร์ดพี่หรือน้อง
เนอเนิร์ดเป็นพี่ค่ะ
เนอเนอเนอเนิร์ดเป็นพี่เนาะนี่เห็นว่าชุดสีเดียวกันพร้อมออร่าจับเหมือนกันนะคะสองสาวคู่แฝดจ้าไปตามหาเสียออกก่อนบัตรนี่โอเค เดี๋ยวรอถ่ายโปสการ์เตอร์ เอาผู้ใดอีกบัตรนี่ว่าจะไปหาเสียออกอ้าวน้องเพียงกำลังขึ้นหน้าโอ้โอ้น้องหมิวขอตรวจขออภัยมานี่มานี่มาก่อนพี่เสื้อสมุทรสุดสาครหลายๆ
น้องหมิวค่ะ ขออภัยค่ะ
อันนี้น้องหมิวนะคะกำลังขึ้นหน้าออร่ากำลังมา เต็มเต็มเลยโอเคค่ะ โอ้น้ำหาตัวยากเนาะคนดังเนี่ยเนาะแต่งตัวแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยแต่งตัวแล้วครับมันออกจากพัดลมมาได้ครับน่าจะเปื่อย
ปาด โอ้ ปาดโธ่สิไปถ่ายโปสเตอร์
ครับ
เพิ่นสิจื้อได้บ่ล่ะ เอารูปนี่ไปถ่าย
ได้
โอ้ถ่ายโปสเตอร์กับตัวจริงคือคนละอันสิว่าได้เนาะ
ครับ
ปาดสุดเจ้าคือเหลี่ยมแต่ เสนาอามาตย์
โอ้ มีอยู่ตัวหนึ่ง
เอา รางวัลน้ำใจ
โอ้ขอบคุณครับ
200 นี่จากแม่ล่า
ครับ
ให้ทีมตลกคนละ200 คะแนน
โอ้
อันนี้จากพี่สาวโคราช
โอ้ขอบคุณครับ
400 คะแนน
พี่สาวโคราชนะครับ
โอเค นะครับเนาะ
เอาป่ะนี่
ฮะ เอาหอยเมียไม่ข่อยได้ตีจักสุดเลย
มี นี่ไหมเจ้าสิใส่ได้บ่ท่อนนะ
ได้
เออลองเบิ่งก็ได้เพราะว่าเจ้าใส่ได้อยู่หรอก
ข่อยมีเสื้อแดงตัดอยู่
เพราะว่า ทหารนี่มันต้องคือกันดิ
อันนี้บ่มีบ่แนวนี่
มีอยู่ได้มันเป็นสีดำ
ว่าสีดำก็เอา
เอาได้
เอามาให้นี่
ครับครับ
พอใส่ถ่ายรูปไปซื้อดอก
เออได้อยู่ครับ
พอได้เอาไว้ใส่อันออกสากน้ำกันน้ำ
เอาออกจากนี่ทหารต้องถึงขี้เมีย
แม่นแม่นถูกต้องแล้วโอเคเลยจัดไม้ข่อยได้เด้อซอกหายก่อนนะสิได้แต่งน้ำ
ครับ ครับ
เดี๋ยว
ได้
ไปหาจารย์ดนก่อน
ครับ
พี่สาวโคราชฝากให้จารย์ดนด้วย500 โอ้จารย์ต้อมโอ้ขอโทษขอไป
โอ้ขอบคุณครับ จานตั้ม
จารย์ต้อมจารย์ต้อม ขอโทษขอไปหลายๆเด้อ
ครับผม
จารย์ต้อมจารย์ต้อมนะครับจากพี่สาวโคราชนะเมื่อกี้ได้แล้วเสียออกเนาะทั้งสองเนาะ
ครับ แมนครับ
ทั้งของเมลาชีวิตต่างแดนครับของพี่สาวโคราช
ครับผม
อันนี้ไปหาออต้อมก่อนขออนุญาตบาดคำ
ขอบคุณหลายๆคร
ครับ
ับขอบคุณพี่สาวโคราช
จ้าแล้วก็แม่ล่า
แม่ล่าครับผม
จ้า นี่ไงออต้อมเจอแล้วเอา500คะแนน
ขอบคุณครับ
จากพี่สาวโคราช
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับออต้อม เพิ่นให้กำลังใจ วันที่7วันพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
จวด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 
ขอบคุณครับ
โอเคครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องสร้อยมาแล้ว เอ้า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  เอ้า เอ้าเอ้า เอ้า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  มึงนั่นล่ะปอบกันได้มาเอาเงินเนี่ย โว้ยขัดเว้าเรื่องเงินล่ะมึงเว้าเรื่องเงินมึงเสยเนาะมานี่ แม่ล่าชีวิตต่างแดน เพิ่นมอบให้200คะแนน
เอาขึ้นมา2,000
2,000ไปถามมันน้ำเพิ่นเด้อเออขอบคุณค่ะ แต่งแล้วบ่เนี่ยปู๊ยเอาไป เอาเหลือผู้ใดแน่บาทนี่ทีมตลกข่อย มาแต่มาฮอดตีนี่ก็ดี ซอยสุดาผ้าเพิ่น
ฝ่าวจนว่านึกว่าบ่ทันข่อย
ทีมตลกเหลือผู้ใดก็เหลือ แอดดี้ครับอัน ผู้น้อยๆนั่นดิมาไปผู้น้อยๆอันสร้างน้อยไหม
พูดน้อยๆเลยนะคะ เพราะมันไปแต่งหน้าอยู่บ่
ว่าเหลือสร้างน้อยครับเอดดี้อ่ะโอเคปลุกลูกก็ได้แล้วนะครับ
พูดน้อยพูดน้อย
ก็ยังว่าถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้ โอ้มาแล้วบ่เท่า ว้าโธ่ไปจังได๋อิ่มหมูกระทะติ
สวัสดีครับ
<laughs> เพื่อสิเห็นหน้าเห็นตาเนาะ
เป็นจั่งใด เออ
เออ
จังว่าจั่งซี้ล่ะ
นี่ล่ะคนยากเวียกยากงาน
แม่นคนยากจั่งซี้ล่ะ
เออ บ่เป็นหยังดอกซ้อมเพื่อแล้วล่ะซ้อมกองไว้กองไว้แล้วล่ะ
เออ แม่นข้อยก็คิดว่าหมู่เจ้าสิซ้อมเพียข้อยไว้อยู่เนาะข้อยก็เลยบ่ได้มา
<laughs> ซ้อมกองไว้กองไว้แล้ว
เออ
มาฮอดก็มากินโลดเฮากองไว้แล้ว
แม่นตั่วมากินตาม
เมื่อใดก็แจกให้แล้วยายไปแล้วเมื่อใดก็ดี
แนวบักหอยนำคาดเนาะจั่งซั้นล่ะ
เออ เฮาก็แจกแล้วล่ะมื้อก่อนนี่
อิหยัง
เออเอายายไปน้ำค้าง กันนั่นละ <laughs> เอาแม่ล่าชีวิตต่างแดน
<laughs> ติโอ้ยขอบคุณครับมาฮอด
เพิ่นไหนกำลังใจทีมตลกคนละ 200
ก็ได้เลยเนาะขอบคุณครับ
มัน
บ่แม่ล่าติ
แม่ล่าแม่ล่าล่าชีวิตต่างแดนแล้วว่าเอา
ครับผม ติโอ้ยมาฮอดก็ได้เงิน200เลย
ให้ทีมตลกนำกันสู้กูสู้คนเบิ่งด้วยแม่นแมงพันบ่กูให้ผิดไปจัก
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย
แม่นลอยเนาะโอเค
โอ้เงินส่วนนี้ผมสิเก็บได้ไว้ได้บ่บุ
โอ้ยจังซั่นแล้ว
เออ ก็ นี่ละพอได้กินได้ใช้
ในละพอซื้อเหล็กเหล้ามาแล้ว
บ่ซื้อเลขแล้วบ่ซื้อ
เออ
ผิดหวังกับเลขไทยแล้วบ่ซื้อจักแนวเออ
ไว้
สิมีแนวมาอันอยู่หั้นบ่ทันได้ไล่ดอกพู้นล่ะ
เอา มีหยัง มีแนวมาขาย
เฮาแล้วธุระเฮาแม่น
โอ้ของข่อยเศร้าขายแล้วล่ะเพราะว่าช่วงนี้
เอาคือสิเซา
อันเอาซ้อมก่อน
บ่แม่นว่าขายหมดแล้วบ่
อัน มันก็คือจริงๆแล้วเพิ่นก็สั่งอยู่ดอกปลาแดกบองปลาแห้งสิก็
ติ เออเจ้าบ่ได้เอาหยังมาขายบ่
พักเบรกซะก่อน บ่พักซะก่อนเพราะว่าช่วงนี้คือ
ติ
เอาซ่อมก่อน
เออ
แต่ว่าคันเพิ่นสั่งมาจังสิเอาให้เพิ่น
เออโอ้คันเพิ่นสั่งมาก็มีให้คือกัน
เออ เพิ่นสั่งมาก็จังสิ
เออ
โทรไปบอกทางร้านเขาส่งให้ข่อยได้เด้อตามชื่อที่อยู่จังซี่นะ
ทางพุ่นอ๋อ อ๋อคือเรารับออเดอร์ไว้เลยว่าซั่นตั่ว
มันจังสิง่าย แม่นแม่นแม่น เอาซั่นล่ะคันเอามานะมันก็ยากเฮา
ก็ดีตั่วล่ะ แม่นอยู่
จักสิระวังอันตากแดดจักสิระวังมุดจ๋อ
อัน ความเสี่ยงว่ามันสิหมดบ่หมดอีกแม่นบ่คั่น
แม่น คันเพิ่นอยากได้เพิ่นโทรมาอันร้อยเอาให้แม่นะเอาให้พ่อนะเอาให้อ้ายแน่เอื้อยแน่เฮาจังโทรบอกร้านค้า
เออ ร้านค้าขายเป็นจั่งซี้ล่ะ
แม่น
อาจารย์
ค้าขายให้เขาส่งให้เฮาเลย
ครับ
นั่นนะความหมายมัน ก็เลยโค้เขาทั้งร้านเอ้าโอเค
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เอ้ยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับให้กำลังใจมา200คะแนนให้ขึ้นไป200ล้านพุ่นเด้อแม่เด้อ
ขอบคุณแม่ล่า ครับผม สาธุสาธุสาธุ
ครับไปเฮาบัดนี้หาเฮ็ดหยังก็ว่าไป
ไป เหลือสร้างน้อยผู้เดียว
เจ้ว่าท่านมาเตียน
นั่ง
ไปเลยร้อยกินอ้อยทางเจ้าทางไหนบุ
เพิ่น ก็ยังว่าสงสัยไปจกรถอ้อยเขาอยู่ทางไหนบุญ
<laughs>
<laughs> ถ่ายเพิ่น200ยังผู้เดียวล่ะ
โอ้เตี้ย
ปุกลูกก็ได้แล้วแม่ปวงได้แล้วสายชนได้แล้ว
ขอบคุณครับ อืม
นะครับคลิปนี้ก็สิเฮ็ดให้แม่เราเบิ่งกับพี่สาวโคราชนะครับเพิ่นอยากเบิ่งว่าอัน
เออ
ทีมตลกเข้ามาครบบ่
เออ
ช่วงอันแจกเงินก็ถ่ายให้แม่เบิ่งในเด้อเพิ่นว่า
ครับผม
ครับผมเอาเหลือสายอันเหลืออัน
เลี้ยนสร้างน้อย
สร้างน้อยผู้เดียวโอเค นี่ผู้ใดน้อยบัดนี้น้อยผู้ใดเนี่ยสวัสดีค่ะเอาท่าไหวนี่จื้อได้เลยน้องตดนี่เองปาดออร่าจับขนาดเลยน้องตด ปื๊ดพุ่นอ่ะ ปาด
มิสแกรนด์เพชรลำเพลิน from India
โอ้ from India ด้วยแน่นอนเลยสวยสวยสวยเตรียมรอถ่ายโปสการ์เตอร์
ป้า ต้องตัก
สุดยอดเลยน้องตดจ้าน้องตดโอเค ไปรอคิวถ่ายโปสเตอร์ นี่สุดท้ายท้ายสุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช้างน้อย140 โล
ค่ะ เริ่มเยอะแล้ว เอ้าไม่ยังละพ่อ
รางวัลน้ำใจจาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แม่ล่าแม่ล่า
อันร้องเพลงไว้หน่อยสิค่ะ
ไม่ใช่แม่ล่าแกให้รางวัลพิเศษทีมตลกคนละ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
200จ้าแม่ล่าชีวิตต่างแดน
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณแม่ล่านะคะ
จ้าช้างน้อย140โล โอเคครับคลิปนี้ขออนุญาตเอาซับนี่แหละครับ
ค่ะ
ถ้าให้แม่ล่าแล้วเบิง
ค่ะเฮียนเฮียน
จ้าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้กำลังถ่ายโปสเตอร์อยู่นะครับผม นะครับทีมงานลูกๆกำลังถ่ายโปสเตอร์อยู่นะครับอ่ะโอเคสวัสดีค่ะ
นีน่ารอคิวค่ะ
น้องนีน่ารอคิว
ใช่ค่ะ รอคิวแต่งหน้า
โอเคนะครับเอาคลิปนี้ขออนุญาตเราซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อขอบคุณครับบ๊ายบาย
บายอย่าลืมกดติดตามช่องอะไรนะคะ
ช่อง
ร้อยวันแมนโทเหรอคะ
เนี่ย <laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ